หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เนี่ยเขาใช้ระบบรัฐสภาในการเปลี่ยนแปลงชื่อผู้ถือหุ้นจากบริษัทเอกชนที่ถือหุ้นในพระปรมาภิไธยให้มาอยู่ในการควบคุมดูแลของกระทรวงการคลัง
ในยุครัชกาลที่ 10 มันปลายทางแล้ว นะหลังจากคณะราษฎรทำการยึดอำนาจไปมาไว้ที่ สำนักนายกรัฐมนตรี ไทยพาณิชย์นะครับปัจจุบันเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับจ่ายภาษีทุกประการนะครับที่ผ่านมาก็พยายามบุกไปโจมตีสถานที่ต่างๆการก่อสร้างของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเพื่อดิสเครดิตมีเป้าหมายเพื่อต้องการเล่นงานสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญใครที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องเข้าใจนะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะครับและทุกอย่างทำถูกต้องตามหลักกฎหมายนะครับที่มีการออกกฎหมายมาอย่างเป็นทางการจากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไทยพาณิชย์ก็ติด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับรับชมจากทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับสำนักข่าว Vihoknews มีหมดนะฮะทั้งทุกแพลตฟอร์มเลย นะครับในโลกโซเชียลมีเดียมีหมดนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องของธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับที่ผ่านมาก็มีการวิจารณ์กันไปต่างๆนานาเรื่องของธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับซึ่งเพจลือเขานำมาเสนอผมขออนุญาตนำมาขยายความนะครับแล้วไปดูในเชิงปรากฏการณ์ในเชิงงานวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นของ SCB จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับเรื่องนี้นะครับยังมีนักวิชาการหลายๆคนปล่อยเรื่องบิดเบือนออกมาอยู่เรื่อยๆว่าการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้น SCB จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาเป็นพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการเอาทรัพย์สินของแผ่นดินที่แต่เดิมเป็นของกระทรวงการคลังไปเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พอได้ยินแบบนี้นะครับก็อยากจะบอกว่านักวิชาการพวกนี้มั่วเก่งมากๆแล้วก็วันๆสร้างแต่เรื่องโกหกซึ่งถ้าใครอยากทราบรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับลองไปดูในเว็บไซต์ luehistory.com ได้นะครับในนั้นจะลงไว้ละเอียดเลยว่าที่มาที่ไปของ SCB เป็นยังไงแต่ถ้าจะเอาแบบย่อๆนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าความจริงก็คือ SCB เนี่ยเป็นสถาบันการเงินแห่งแรกของคนไทยที่จัดตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ในนาม Book Club โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทดลองดำเนินกิจการธนาคารพาณิชย์ก่อนที่จะต่อยอดไปสู่การสร้างธนาคารกลางขึ้นมาเพื่อควบคุมธนาคารพาณิชย์ของต่างชาติซึ่งมีอยู่มากมายในขณะนั้นเป็นพระวิสัยทัศน์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ในการป้องกันไม่ให้ต่างชาติเข้ามาควบคุมระบบการเงินและเศรษฐกิจของไทยทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย Book Club ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารสยามกัมมาจลในปีพ.ศ.
2449 โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดในปีพ.ศ. 2482 จากจุดเริ่มต้นนะครับบุ๊คคลับมาถึงสยามกัมมาจลเดินทางผ่านวิกฤตการณ์ทางการเงินต่างๆมากมายจนกระทั่งในหลวงรัชกาลที่ 6 ได้เข้ามาลงทุนและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยเหลือทำให้ธนาคารสยามกัมมาจลรอดพ้นจากวิกฤตครั้งใหญ่ไปได้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาธนาคารสยามกัมมาจลก็มีฐานะเป็นบริษัทเอกชนที่ถือหุ้นในพระปรมาภิไธยในฐานะพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2456 ย้ำอีกครั้งนะครับธนาคารสยามกัมมาจลมีฐานะเป็นบริษัทเอกชนที่ถือหุ้นในพระปรมาภิไธยในฐานะพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ตั้งแต่ปี 2456 หมายความว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2456 หุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 ลงทุนในครั้งนั้นจึงเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาโดยตลอด ทีนี้พอมาในช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 เนี่ยรัฐบาลในขณะนั้นได้ออกพรบจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อที่รัฐบาลจะเข้ามาควบคุมพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ได้ แล้วรัฐบาลก็ได้เอารูปแบบการจัดการทรัพย์สินแบบ trust เข้ามาใช้กับพระคลังข้างที่โดยมีกระทรวงการคลังเป็น trustee เพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังจึงมีฐานะเป็น legal ownership โดยที่การถือครองทรัพย์สินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จะกระทำในนามของกระทรวงการคลัง ส่วนพระมหากษัตริย์มีฐานะเป็น equitable ownership ที่จะมีสิทธิ์ในดอกผลอันเป็นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการบริหารจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะว่านั่นหมายความว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี 2456 จนกระทั่งปัจจุบัน หุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 ลงทุนในครั้งนั้น เป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาโดยตลอด ถึงแม้ว่าภายหลังจะมีการเปลี่ยนชื่อให้กระทรวงการคลัง มีฐานะเป็น legal ownership แต่ในหลวงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลต่อๆมาก็ยังทรงเป็น equitable ownership อยู่ดี ทีนี้พอมาในสมัยรัชกาลที่ 10 รัฐบาลได้มีการยกเลิกการจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในรูปแบบกองทุน trust และเปลี่ยนมาจัดการในรูปแบบ private fund จึงทำให้ต้องมีการโอนเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์จากกระทรวงการคลังมาเป็นการถือครองในพระปรมาภิไธย ซึ่งถ้าจะสรุปตรงนี้ให้ง่ายๆสั้นๆนะครับก็คือหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เนี่ยเขาใช้ระบบรัฐสภาในการเปลี่ยนแปลงชื่อผู้ถือหุ้นจากบริษัทเอกชนที่ถือหุ้นในพระปรมาภิไธยให้มาอยู่ในการควบคุมดูแลของกระทรวงการคลัง ส่วนในปัจจุบันเขาก็ใช้ระบบรัฐสภาในการโอนเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์จากกระทรวงการคลังมาเป็นการถือครองในพระปรมาภิไธยซึ่งก็เป็นวิธีเดียวกันที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ซึ่งถ้าเราเข้าใจตรงนี้ดีแล้วเนี่ยเราก็จะทราบว่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็เป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อยู่แล้ว ไม่ใช่ทรัพย์สินของแผ่นดินตามที่พวกนักวิชาการจอมปลอมชอบออกมาให้ข้อมูลบิดเบือนแต่อย่างใด
เขาได้อธิบาย นะครับชัดเจนว่า ที่มาของธนาคารไทยพาณิชย์มาจากไหน มีที่มาอย่างไร เคยเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาก่อนและต่อมามีการออกกฎหมายให้เป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ นะครับที่ผ่านมามีการกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์มามากมาย และ เรียนหุ้นส่วนนะฮะว่าคำกล่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง ธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อมีการดำเนินการเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนละเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ มีการเสียภาษีตามกฎหมายตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10เพราะที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจจะถูกว่าไม่เสียภาษีเสียภาษีนะคราวนี้ท่านบอกให้จัดเต็มเสียภาษีเต็มที่ ส่วน นะเรื่องราวที่มีการบิดเบือนข้อมูลเรื่องของธนาคารไทยพาณิชย์การก่อสร้างอาคารไทยพาณิชย์ มีเป้าหมายเดียว คือเป้าหมายที่จะต้องการลดความน่าเชื่อถือและมุ่งโจมตีโดยที่ผ่านมาเคยมีการนำม็อบ บุกที่ธนาคารไทยพาณิชย์มาแล้ว เรื่องของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ นะครับที่มีการพยายามเล่นงาน ใส่ร้ายป้ายสี โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป้าหมายเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เรื่องการโจมตีธนาคารไทยพาณิชย์เป็นเพียงส่วนหนึ่งเป็นเพียงเครื่องมือในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น นะครับจริงๆแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นคนไปลงทุน ธนาคารไทยพาณิชย์ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาตั้งแต่สมัย อดีตตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ยุคกัมมาจนสมัยนั้นธนาคารกัมมาจนต่อมาเนี่ย นะฮะ คณะราษฎรเนี่ย ยึดทรัพย์ของรัชกาลที่7นะครับมาแล้วก็ตั้งเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พอยึดทรัพย์เรียบร้อย นะครับก็เอาเงินของพระมหากษัตริย์ไปทำการลงทุนทำธนาคารทำธุรกิจต่างๆปูนซีเมนต์ไทยธนาคาร SCG นะครับลงทุนก็มีผล กำไรขึ้นมาพอกำไรขึ้นมาเขาก็เอาไปใช้ นะครับผมถึงเรียนหุ้นส่วนนะฮะ พระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นคนไปลงทุน แต่ในยุครัชกาลที่10มันปลายทางแล้ว นะฮะหลังจากคณะราษฎรทำการยึดอำนาจไปมาไว้ที่ สำนักนายกรัฐมนตรี ไทยพาณิชย์นะครับปัจจุบันเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับจ่ายภาษีทุกประการนะครับที่ผ่านมาก็พยายามบุกไปโจมตีสถานที่ต่างๆการก่อสร้างของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเพื่อดิสเครดิตมีเป้าหมายเพื่อต้องการเล่นงานสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญใครที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องเข้าใจ นะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะครับและทุกอย่างทำถูกต้องตามหลักกฎหมายนะครับที่มีการออกกฎหมายมาอย่างเป็นทางการจากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไทยพาณิชย์ก็ติดเข้ามาด้วย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน